แปดสิบห้าเพราะอะไรล่ะเพราะความตั้งใจ
สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวที่ตกปลากันนะคะตัวปลา
อยากจะให้ เอง
สีนี้
เอาแค่ตัวเองให้ได้ก่อนเอาชนะตัวเองให้ได้ก่อนนะถ้าชนะตัวเองได้มันก็จะไปอย่างอื่นได้แม้ว่าตัวเองก็
แล้วก็มีสีฟ้าตาก็จะเป็นแบบนี้จมูกก็เป็น มันเป็นแม่เหล็กนะคะ
มีความตัวเองก็อยากพัฒนาทั้งหมด
ก็จะเป็นปลาสีนี้
ไม่มีกำลังใจก็เลยควานมาหมดทุกอย่าง
สีฟ้าออกดำๆแล้วก็ออกขาวนะคะ
ใช้ไม่ได้ระบบเสียระบบไม่ได้ผลระบบการศึกษาเราแย่
ก็มีอันนี้เหมือนกันแม่เหล็กเอาไว้ดูที่ตกปลาก็จะเป็นแบบนี้
เนี่ยแหละมันต้องเข้าใจกันด้วยไงต้องสร้างใจแบบนี้นะครับให้ทุกคนมีความกระตือรือร้น
สามารถดึงลงได้เป็นแม่เหล็กนะ
อยากสอบ อยากแข่งขันอยากอ่าน
เป็นปลาตัวนี้
นั่นแหละคือสิ่งที่สถานบาลการศึกษาต้องทำ
เป็นสีส้มกับสีดำแล้วก็สีขาวนะก็จะมีปลาตัวนี้เป็นสีแดงแล้วก็สีขาวหางก็สวย
นักวิชาการด้วยนะครับระดับบนขึ้นมา นะอย่าสอนให้มีความขัดแย้งกันไม่ค่อยได้ นะ สอนประชาธิปไตยสิทธิชนอีกสองสามอย่างเท่านั้นนะกฎหมายไม่สอนนี่ไม่ได้อันตราย
เล่นกันเลยค่ะ
นะเขามีประเมินด้วยอย่างอื่นนะ
เราตบเลยนะ
ใหม่ก็รอดูแล้วกัน
ตบอยากได้แล
นะแต่ทุกคนต้องช่วยกันหมดนะทุกหน่วยงานที่สังกัดรัฐบาลไม่ใช่หน่วยรัฐบาลทั้งหมดต้องมีการประเมินใหม่ทั้งหมดในระดับ
้วแชร์ได้แล้ว นี่
สี่สิบ สี่สิบเอ็ด
โอเควางไว้ก่อน
ทุกกระทรวงงาน ตามกว่านั้นก็จะต้องไปออกแบบการประเมินให้สอดคล้อง
ตัวต่อไปตัวตัวตัว
กับข้างบนไม่ใช่ประเมินด้วยการอะไรล่ะด้วยการประชุมบ่อยครั้งนะผลงานการประชุมมากครั้ง
เดี๋ยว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  ทำไม่ได้
การส่งคนไปเรียน ได้วิทยานะได้ครูปริญญาตรีโทเอกมาก
โอเคได้แล้ว
มากหน่อยหน่วยงานนี้รองเนี่ยมันไม่ได้ประโยชน์กับเด็ก
นี่นี่
เรื่องออก stakeholder ทั้งหมดเลยเนี่ยสำคัญนะคิดแบบนี้
ฟึบฟึบฟึบ
นะแล้วก็ ให้ระวังการตรวจสอบด้วยนะครับการประเมินถ้าประเมินมาแล้วโดยเจ้าที่ลงไปประเมิน
อันนี้มันร่วงนะคะ นี่ได้แล้วเย่
นะไม่งั้นก็ส่งขึ้นมาขออนุมัติแต่งตั้งกันทุกวันทุกวันทุกวัน
แล้วอีกสามตัวนะคะที่เรายังไม่ได้นะ
นะแล้วก็ผลงาน
พันกันอะโอเคได้แล้ว
ก็ไม่ค่อยดีนะไม่รู้ทำไง
เดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้มั่ง
นอกจากประเมินใหม่ นะก็อย่าโกรธผมก็แล้วกัน ในการสอบทุกครั้งนะครับขอให้ทุกคนช่วยกันพัฒนาตัวเองนะ
ตัวนี้ไม่ได้นะคะ ได้แล้ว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 
อย่าไป ต่อสู้กับปัญหา อย่าไปต่อสู้กับข้อสอบ
นี่ได้แล้วค่ะป๊อปป๊อป
นะยากเกินไป ง่ายก็ตามการ
พอก่อนนะคะ
สอบนะไม่ใช่การศึกษานะครับ
มารีวิว
ไม่ได้เป็นอย่างที่
ปลากันแล้วก็ที่ตกปลานะคะ
บางคนออกมาพูดนะว่าไม่มีผลกระทบด้วยมาทุกประเทศ
ไปเริ่มดูกันเลย อันนี้ก็สามารถหมุนได้ด้วยนะ
มารับแขกทุกวัน นะเอกอัครราชทูต
สามารถ
ผู้นำประเทศคณะกรรมการตัวแทนภาค
นี่อย่างนี้ได้ด้วย เวลาเลื่อนก็เลื่อนได้สบายมาก
ธุรกิจ นะเอกชนทุกกลุ่มประชาคมทุกประเทศ
นี่
ทุกซีกโลกนะมาหมดประเทศไทย
ก็จะเป็น ตรงนี้นะคะจะเป็นแม่เหล็กนะ
ผมก็ไม่รู้กันเขามาทำไม นะ
ตรงนี้จะเป็น
ในช่วงนี้นะหลายคนเขากำลังเขาก็มองว่า
อันนี้เป็นลูกบอลแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นสีส้ม
นะ เขาขอบคุณเราด้วยซ้ำไปว่าได้แก้ไขได้ปรับปรุงวิธีการการขึ้น
นี่ จะ
เขาบอกที่ผ่านมาไม่ได้ทำแบบนี้
ได้มาจากไหน
นะไม่รู้ใครทำอ่ะนะด้วยการอำนวยความสะดวกวิธีตัวชี้วัดของต่างประเทศต้องมาจับด้วยนะครับไม่งั้นเราคิดเองนะตรงนี้เราประเมินมันก็แย่
เราได้มาจากเซ็นทรัลนะคะ เราไปจับฉลากมานะคะก็เลยได้ที่ตกปลามาค่ะ
แล้วก็โลกเขาก็ดูจากเรื่องพวกนี้ นะดูจากไอ้ตัวเลขเหล่านี้เขาก็
และโชคดีมากเลย
ไม่อยากมาลงทุนเพราะเขาเห็นยังไงลูกหลานจะอยู่ยังไงมองในอนาคต
นะ อันนี้ที่เราได้นะคะที่
มันจะ
อันเนี้ย
คุยแล้วรู้เรื่องทั้งหมดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฝักเนื้อมือนะคะเบียดเดี่ยวโยกยากยากนะ
จบอ่ะ จบอ่ะ
ก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นสีเขียวแล้วก็จะมีสีส้ม
พอยังไม่ได้เลยนั่นเองไม่ได้เลยเดี๋ยว มารอเต้นมาที่บ้านก่อนเดี๋ยวนั่นแหละมัน
แล้วตัวนี้จะเป็นสีชมพูแล้วก็จะมีสีเหลือง
ยังยัง
แล้วก็จะมีสีเขียว
ยังไม่พร้อมมาเลย
ตัวนี้ก็จะเป็นสีส้ม ตัวนี้ก็จะเป็นสีเหลืองเหมือนเดิม สีชมพูนะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันเลย ก็จะเป็นแบบนี้ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะคะ